เปาเปา เปามาเล่นอะไรครับ ฮะ เปามาเล่นอะไรหรอ ไหนเปาบอกซิมาเล่นอะไรครับ
แม่
เล่นน้ำทะเลเหรอ
แม่คาย
เล่นทรายชอบไหม
ค่ะ
ไหนทำท่าเยี่ยมให้แม่ก่อน
อัน แม่เองอ่ะ
ไหนเยี่ยมหน่อย
เยี่ยม
ยิ้มหวานหน่อยครับ เปาชอบ
อันนั้นอะไรนะ
นกนางนวล แป๊บหนึ่งสิ อันเปา เปาครับ อุ้ย น่ากินมากเลยเนาะ ใหญ่มาก นี่พาอันเปามาเล่นทะเลนะคะ เราก็หนีจากผู้คนมา เรามากันที่ หาดเจ้าสำราญนะคะท่านผู้ชม คนน้อยนะ ที่นั่งก็เยอะแยะอยู่นะคะ นู่นอันเปากับพ่ออยู่นู่นทุกคนเห็นไหม ซูม ความสุขของลูกนะคะ เดี๋ยวแม่ขอตัว กินหอยหวานก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้วหิว